สวัสดีครับ ท่านอยู่กับผมคุณสเกล Channel นะฮะ ท่านดูก็น่าจะรู้ว่าผมจะมาเล่นเกมอะไรนะฮะ Five Nights at Freddy's โฟร์ นะฮะงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> ก็ผมไม่ค่อยมีเทคนิคมากเท่าไหร่นะฮะ เฮ้ย เล่นไงวะลืม เล่นไม่เป็น อ๋อ ปิดประตู นี่กลับหลัง หันไปทางนี้ได้ โอ้ย ตกใจ โอ้โห ตกใจ ผมไม่เคยจะเล่นเกม อยากจะเล่นเกมนี้เท่าไหร่เลยนะ อืม อืม เฮ้ย พี่หมี สวัสดีพี่ สวัสดีพี่หมี เดี๋ยวพี่หมีตัวนี้จำได้ว่าเราเคยเจอภาคสองปะ แต่ว่ามันตัวเล็กกว่าแค่นั้นเองอะ โอ้โห ฟังผมฟัง ก็เลยน่าจะอาจจะเล่นไม่ค่อยดี เพราะว่ามันเกมนี้มันต้องถนัดฟังเสียงเดียวเลย ผมว่ามันเล่นยากนะ อ่า เกมนี้ เออ ผมว่ามันเล่นยาก เอ้ย เดี๋ยวไม่ได้ดู มันเล่นยากนะ ตรงที่แบบว่า อืม มันในนี่นะ มันต้องดูตลอดเลยอะ เฮ้ย อ่า ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง ตอนที่แล้วที่ผมดูเพื่อนผมเล่นนะ ก็เขาเล่นถึงแค่ สี่ เอ เอ็ม แล้วก็โดน เดี๋ยวจะเอนะฮะ ก็คือตอนนั้น สี่ เอ เอ็ม แล้วมันกดไปที่ประตูบานนี้นะฮะ แล้วพอเปิดไฟนิดเดียวนะฮะ รู้เรื่องเลยอ่ะ ผมก็จะรู้เรื่องเนี่ย โอ้ยอย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอ้ มันอาจจะมึนหัวนิดหน่อยนะ มันต้องแบบว่าไอ้นี่นะ กระฉับกระเฉงมาก อยู่นิ่งไม่ได้เลยอะ เฟดดี้นี่แม่งคงไม่ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ภาค ภาคแรกๆนะ รู้สึกว่าตอนจากที่ผมไปเล่นในคอมมานะ แต่ขอโทษนะที่ไม่ได้อัด ก็คือว่ามันแบบว่าอยากเล่นเฉยๆนะ ที่เข้าใจก็คือว่าตอนแรกมันเหลือ Purple Guy คนเดียวนะฮะ ไม่ใช่ดิแบบว่าตอนนั้นอะพวกเฟดดี้อะโดน เดี๋ยว อธิบายไม่ค่อยสะดวกเลย ได้ยินเสียงนี้ เสียงหมาเห่าที่ไหนวะ ไม่ได้ยินอะ เสียงมันออกทางหูเดียวอะ ผมอุตส่าห์รีบเล่นเลย เฮ้ย สาม เอ เอ็ม แล้ว ทางนี้ ผมคิดไปเองหรือผมเห็นใครวะ ไม่มั้ง อู้ โอ้โห ตกใจหมด ภาคนี้มันทำให้ผมตกใจมากที่สุดแล้ว เป็นภาคแรกเลยเนี่ย คือว่าที่ผมเข้าใจคือตอนแรก เป็นคนทำงานในร้านแล้วอยากทำให้ร้านเสียชื่อ เออ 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 เดี๋ยว รู้แล้ว ยังอยู่ในนี้ เห็นไหมมันต้องกระฉับกระเฉงมากเลยอะ นะรู้แล้วไอ้ท่าน อย่าคิดจะหลอกผมได้ง่ายๆ คือจะ ไอ้เช่นนี้แม่งก็จะแกล้งกูจังเลยเนาะ อืม แล้วนี้มันอยู่ไหนวะ อยากรอดอ่ะ อืม ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็หลอกกูจังเลย กูกลัวนะเว้ย รู้สึกว่าจะชนะเพื่อนละ สี่ เอ เอ็ม แล้วเว้ย ขอแค่ ห้า เอ เอ็ม ผมก็พอใจละ เพื่อนมันท้าว่าทำลายสถิติตัวมันให้ได้ นี่ฮะ ห้า จะห้า ยังไม่ตายฮะ อ๋อ ระดับนี้ อ๋อ ที่ผมก็อยากจะอธิบายไปด้วยนะ แต่ว่า มัน <laughs> ไม่มีสมาธิกล้าอธิบายอะ จะเอ๋ <laughs> ดาวไปละ แม่งต้องอยู่เนี้ย ถ้าไม่หันกลับไปมองมัน มันอาจจะมา หลอกด้านหลังเราได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นะ นี่เล่นครั้งแรกเลยเนี่ย หมายถึงว่าภาคสี่นะครับ ก็เคยเล่นภาคสองภาคสาม ภาคสองไม่เคยเล่นนะ เคยเล่นภาคหนึ่ง ภาคหนึ่งในโทรศัพท์ ก็เคยอัพไปถึงภาคที่สี่นะครับ รู้สึกว่าคราวนี้ เอ้ย ตีห้าแล้ว ไอ้เชี่ย รู้สึกว่าเขาบอกว่าถ้าไอ้นี่มาแสดงว่ามันต้องมี มันต้องเริ่มออกล่ากันแล้วนะ แล้วแม่งใกล้แล้วแน่ รอดแล้ว เสียงสวรรค์ เดี๋ยวดู งอยังรอฮะ สัตว์มึงจะปลุกกูถึงไหน ก็ขอจบคลิปก่อนนะ ฮะ ไม่ได้ทำอะไรอะ ให้เปิดไฟไว้เหรอ งงครับ ไม่เข้าใจ ตัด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  ไม่ง่ายจังวะ ต้องกดค้างไว้เหรอ แปลกๆเว้ย ไม่เข้าใจอะฮะ ยี่สิบ สิบเก้า ผมว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลย สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เอ้า ทำไมมัน too bad วะ งั้นก็ขอจบก่อนแล้วกันนะ ยังไม่อยากเริ่ม